ไก่ ไก่
อืมไก่
หนึ่ง ขอเช็คดูหน่อยขอเช็คดูหน่อย เช็คบ้างสิ ก็ต้องเบาๆ มัน
เขาจีบกันเขาจีบกัน
เนี่ยเนี่ย มันเยอะ
เร็ว รวย รวยมาหาน้องวินหน่อย วันนี้รวยไม่ไปเลยนอนอยู่บ้าน ขาว ขาวมารวยไปไหน เอ๊ะมารวยอยู่บ้านมารวยไม่ได้ออกเนี่ยวันเนี้ย ขาวไอ้ขาว มาลาย
มานี่
มาลายเจ้าของ
มานี่
ขาวมานี่